คุรุปัชฌายาจาริยคุณังอหังวันทามิ ขอรัตนาบารมีพุทธองค์พระพรหมธาดาพ่อพิฆเนศและเทพทุกองค์ พระโพธิสัตว์กสิทธิกันติจักอ้วง พระโพธิสัตว์อวโลกเตศวรเจ้าแม่กวนอิม และอากงประสิทธิ์ประสาทประทานุญาตการประกอบพิธีกรรม ในการไหว้บวงสรวงอัญเชิญพระภูมินคราชนครราชในวันนี้ขอให้การประกอบพิธีกรรม จงบังเกิดอานุภาพศักดิ์สิทธิ์สำเร็จสมบูรณ์ทุกประการเทอญคุรุปัชฌายาจาริยคุณังอหังวันทามิ
กองล็อกได้นะครับพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวดู
ขอรัตนาบารมีพุทธองค์พระพรหมธาดาพ่อพิฆเนศและเทพทุกองค์ พระโพธิสัตว์กสิทธิกันติจักอ้วง พระโพธิสัตว์อวโลกเตศวรเจ้าแม่กวนอิม และอากงประสิทธิ์ประสาทประทานุญาตการประกอบพิธีกรรม ในการไหว้บวงสรวงอัญเชิญพระภูมินคราชนครราชในวันนี้ขอให้การประกอบพิธีกรรม จงบังเกิดอานุภาพศักดิ์สิทธิ์สำเร็จสมบูรณ์ทุกประการเทอญ ต่อไปเราก็จะได้ไหว้ครูตอนบวงสรวงเนอะ โอมพุทธาพุทโธพุทธธัมโมธัมมังนะโมพุทธายะ โอมพุทธาพุทโธพุทธธัมโมธัมมังนะโมพุทธายะโอมพุทธาพุทโธพุทธธัมโมธัมมังนะโมพุทธายะโอมพุทธาพุทโธพุทธธัมโมธัมมังนะโมพุทธายะโอม โอมตัสสะมาอุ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 โอม โอมปมารมมสยังติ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 โอม โอมสีกเนสายะสิทธิทาตานมะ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 โอมโอมเจมาตากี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 โอม โอมเมกามะอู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 โอม โอมนมัสเวสุวรรณฮะเลฮะเลเวสุวรรณอิอิหิตัสสยะโอมนมัสเวสุวรรณฮะเลฮะเลเวสุวรรณอิอิหิตัสสยะโอมนมัสเวสุวรรณฮะเลฮะเลเวสุวรรณอิอิหิตัสสยะโอมนมัสเวสุวรรณฮะเลฮะเลเวสุวรรณอิอิหิตัสสยะโอมนมัสเวสุวรรณฮะเลฮะเลเวสุวรรณอิอิหิตัสสยะโอม โอมอังอาสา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 โอม โอ มนมัตเวสุวรรณฮะเลฮะเลเวสุวรรณอิหิตัสสยะโอมนมัตเวสุวรรณฮะเลฮะเลเวสุวรรณอิหิตัสสยะโอมนมัตเวสุวรรณฮะเลฮะเลเวสุวรรณอิหิตัสสยะโอมนมัตเวสุวรรณฮะเลฮะเลเวสุวรรณอิหิตัสสยะโอมนมัตเวสุวรรณฮะเลฮะเลเวสุวรรณอิหิตัสสยะโอมนมัตเวสุวรรณฮะเลฮะเลเวสุวรรณอิหิตัสสยะโอมนมัตเวสุวรรณฮะเลฮะเลเวสุวรรณอิหิตัสสยะโอมนมัตเวสุวรรณฮะเลฮะเลเวสุวรรณอิหิตัสสยะโอม พอทุกคนจุดธูปเก้าดอกไหว้ องค์พ่อนะ นี่ก็จะรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะตั้งแต่พระธาตุดอยตุงพระพุทธองค์องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณ ต่างๆทุกคน บัดนี้จะขออัญเชิญท่านนะอัญเชิญท่านมาประกอบพิธีประทานทิพยานลงนะ ศาลพระภูมินครราชนี่แห่งนี้ ประทีปทั้งหมดสามารถจุดได้หมดเลยเนอะ ทั้งข้างล่างข้างบน ได้ พยาน ลงณศาลนี้เพื่อดูแลเฮาให้แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคลสุขสันติสุขสันติสาธุสาธุทุกคนอธิษฐานแล้วก็ปัก ระฆัง ทุกคนตั้งใจเนาะไหว้บวงสรวงอัญเชิญทันเนอร์สาธุ โอมนมัตเวสุวรรณฮะเลฮะเลเวสุวรรณอิหิตัสสยะโอมนมัตเวสุวรรณฮะเลฮะเลเวสุวรรณอิหิตัสสยะโอมนมัตเวสุวรรณฮะเลฮะเลเวสุวรรณอิหิตัสสยะโอมนมัตเวสุวรรณฮะเลฮะเลเวสุวรรณอิหิตัสสยะโอมนมัตเวสุวรรณฮะเลฮะเลเวสุวรรณอิหิตัสสยะโอมนมัตเวสุวรรณฮะเลฮะเลเวสุวรรณอิหิตัสสยะโอมนมัตเวสุวรรณฮะเลฮะเลเวสุวรรณอิหิตัสสยะโอมนมัตเวสุวรรณฮะเลฮะเลเวสุวรรณอิหิตัสสยะโอมนมัตเวสุวรรณฮะเลฮะเลเวสุวรรณอิหิตัสสยะโอม ลูกขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชาพระพุทธองค์พระธาตุเจ้าดอยตุง พระแม่ธรณีองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณองค์พ่อท้าวหิรัญพนาศูนย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆท่านทุกๆองค์บัดนี้เราลูกหลาน มีท่านประธานร้อยเอกกิติเดชกันคอยร้อยโทประภาสายสมบัติ และ ค่าย ฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบนี้ในการขออัญเชิญพระแม่ธรณีองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกได้กล่าวมานี้โปรดเมตตาประทานทิพยานลงณศาลนี้ดูแลให้ปลอดภัยเป็นสิริมงคลด้วยเทินสาธุสาธุสาธุโอ โอมบุมมารมมัสยังติอมบุมมารมมัสยังติอมบุมมารมมัสยังติโอมบุมมารมมัสยังติอมบุมมารมมัสยังติอมบุมมารมมัสยังติโอมบุมมารมมัสยังติอมบุมมารมมัสยังติอมบุมมารมมัสยังติโอมบุมมารมมัสยังติอมบุมมารมมัสยังติอมบุมมารมมัสยังติโอม ด้วยบารมีแห่งองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณองค์พ่อพรหมในการประทานทิพยานลงนะ พระภูมินครราชนี้ดูแลรักษาให้ปลอดภัยให้เป็นสิริมงคลโอมสรณะสัพยะบรรลุสำเร็จสวหะนมหาโอมทุกพลังเอื้อเกื้อกันพึ่งพากันเป็นสรณะจนเป็นหนึ่งเดียวถึงพร้อมที่จะปฏิเวทวิวัฒน์ถึงจุดสัพยะบรรลุสำเร็จมรรคผลเป็นรูปธรรมก่อเกิดเป็นผลเป็นอานิสงส์โอมสำเร็จโอมศรีชัยยะสาติสันติโอม ต่อไปเขาก็จะไหว้ องค์พ่อ พระภูมินะทุกคนจุดธูปคนละเกียร์ก็ไหว้ที่มือต่อ โอมสิโรเมพระภูมินครราชนมะเทวะนามามิหัง โอมสิโรเมพระภูมินครราชนมะเทวะนามามิหัง โอมสิโลเมพระภูมินครราชนมะเทวะนามามิหัง โอมสิโลเมพระภูมินครราชนมะเทวะนามามิหังโอมสิโลเมพระภูมินครราชนมะเทวะนามามิหังโอมสิโลเมพระภูมินครราชนมะเทวะนามามิหังโอม แต่ละครั้งที่เบสตีต่อไปทุกคนว่าตามเนอลูกขอนอบน้อม
ลูกขอนอบน้อม
คารวะ
คารวะ
สักการะบูชา
สักการะบูชา
พระพุทธองค์
พระพุทธองค์
พระธาตุเจ้าดอยตุง
พระเจ้าดอยตุง
องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณ
องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณ
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
ท้าวหิรัน
ท้าวหิรัน
พระนาสูร
พระนาสูร
องค์พ่อ
องค์พ่อ
พระภูมิ
พระภูมิ
นครราช
นครราช
ด้วยจิตศรัทธา
ด้วยจิตศรัทธา
ผู้ทรงฤทธิ์
ผู้ทรงฤทธิ์
ทรงเดช
ทรงเดช
สถิตณ อาณาบริเวณ
อาณาบริเวณ
สถานที่แห่งนี้
สถานที่แห่งนี้
บัดนี้
บัดนี้
เราลูกหลาน
เราลูกหลาน
ขอตั้งปณิธาน
ขอตั้งปณิธาน
เจริญพรหมวิหารสี่
เจริญพรหมวิหารสี่
ของพระพรหมธาดา
พระองค์ธาดา
เมตตา
เมตตา
กรุณา
กรุณา
มุทิตา
มุทิตา
อุเบกขา
อุเบกขา
จะประพฤติปฏิบัติตน
จะประพฤติปฏิบัติตน
ด้วยฐานจิต
ด้วยอันจิต
อกเขาอกเรา
อกเขาอกเรา
เอื้อเกื้อกัน
เอื้อเกื้อกัน
ให้อภัยไม่ถือสา
ให้อภัยไม่ถือสา
ด้วยจิตหัวใจห้า
ด้วยจิตหัวใจห้า
กตัญญู
กตัญญู
ศรัทธา
ศรัทธา
เชื่อมั่น
เชื่อมั่น
หนักแน่น
หนักแน่น
มั่นคง
มั่นคง
ปฏิบัติ
ปฏิบัติ
สืบเนื่องต่อกันไป
สืบเนื่องต่อกันไป
มิได้ขาด
มิได้ขาด
อย่างจริงจัง
อย่าง
จริงใจ
จริงใจ
เด็ดขาด
เด็ดขาด
บัดนี้
บัดนี้
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
บารมี
บารมี
พ่อพรหมธาดา
พระภูมิธารา
โปรดเมตตา
โปรดเมตตา
ประทาน
ประทาน
มหาพลัง
มหาพลัง
ทั้งเจ็ดประการ
ทั้งเจ็ดประการ
หนึ่ง
หนึ่ง
ขอรับพลัง
ขอรับพลัง
แห่งความศักดิ์สิทธิ์
แห่งความศักดิ์สิทธิ์
สอง
สอง
ขอรับพลัง
ขอรับพลัง
แห่งความมงคล
แห่งความมงคล
สาม
สาม
ขอรับพลัง
ขอรับพลัง
แห่งชีวิต
แห่งชีวิต
สี่
สี่
ขอรับพลัง
ขอรับพลัง
แห่งปัญญา
แห่งปัญญา
ห้า
ห้า
ขอรับพลัง
ขอรับพลัง
แห่งความสำเร็จ
แห่งความสำเร็จ
หก
หก
ขอรับพลัง
ขอรับพลัง
ก่อเกิดสร้างสรรค์
ก่อเกิดสร้างสรรค์
เจ็ด
เจ็ด
ขอรับพลัง
ขอรับพลัง
มหามงคล
มหามงคล
ตลอดสัปยะ
ตลอดสัพยะ
สำเร็จทุกการ
สำเร็จทุกการ
และการ
และการ
ด้วยเทิน
ด้วยเถิด
และขอประทาน
และขอประทาน
โปรดเมตตา
โปรดเมตตา
ประทานพร
ประทานพร
ให้เหล่าลูกหลาน
ให้เราลูกหลาน
แคล้วคลาดปลอดภัย
แคล้วคลาดปลอดภัย
เป็นสิริมงคล
เป็นสิริมงคล
สุขสันติ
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 สันติสุขเทิน
สันติสุขเถิด
สาธุ อ่ะทุกคนปัก ของบูชา บางคนอาจจะปักที่ธูปก็ได้ ปักกระถางธูปหรือปักที่ของบูชาได้เลย ที่เขาเห็นสมควร ลองเลย โอ้ วางละครั้ง โอ้ อ่าแล้วก็จุดธูปเทียนดาว โอ้ โอ้ อ่าแล้วกันที่เด็ดอ่าจุดธูปเลยอ่าเพราะอันนี้จะอ่าเราจะ โอ้ ในกระถางก็ได้ อืมง่ายขึ้น สังเวยก็ได้สุดแล้วแต่เฮา อ่าเมื่อทุกคนมีพร้อมแล้วเนาะอ่าอ่าขออ่าร้อยเอกกิตติเดชเนาะอ่าอ่ากับอ่าศรัทธาไป อ่าน้อมถวายประเคนถวายท่านอ่าทุกคนอ่าเฮาสาธุพร้อมๆกันดังๆเน้อสามครั้ง สาธุ สา
สาธุ
ธุ สา
สาธุ
ธุ บัดนี้ พิธีก็จะได้สำเร็จสมบูรณ์ทุกประการ ทุกคนพนมมือว่าตามเน้อ โอมศรีชัยยะ
โอมศรีชัยยะ
สาติ
สาติ
สันติโอม
สันติโอม
โอมมะอโห
โอมมะกะโห
สาติ
สาติ
สันติโอม
สันติโอม
ขอขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านทุกๆองค์ที่เอื้ออำนวยให้ลูกประกอบพิธีกรรมในครั้งนี้สำเร็จสมบูรณ์ทุกประการ พิธีได้สำเร็จสมบูรณ์
ท่านชอบทานอะไร
ฮะ ยังยังก่อน
ท่านชอบของพวกนี้
อ๋อท่านนี้เนาะอันนี้นี่ท่านจะชอบไก่